นี่ FC ก๊วยเจ๋งส่งอะไรมาให้ครับ
โอ้เอาความเลย
<laughs>
เชียงงานพี่
ไม่ต้องเลย
นี่
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวเพราะว่ามันตัวตีนรถเมื่อ
เอามันก็มืออะไร
<laughs>
แกะดีกว่าไม่แกะนะ
นี่มี FC ก๊วยเจ๋งส่ง ส่งส่งอะไรโน่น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 
ไปแกะตรงนู้นเจ๋ง เอาไปแกะตรงมีไฟนู่น
โอ้ย
อะไรนี่มันคืออะไร
มันคืออะไรต้องไปรอลุ้นรอลุ้น
เอาปกติเขาต้องโทรมาแจ้งก่อนนะ
เขาบอกว่าโทรไม่ติด เขาเคยมาส่งแล้วครั้งหนึ่ง เขาก็เลย
โอ้
ถามร้านน้ำปั่น
โอ้
ก๊วยเจ๋งไปแกะฝั่งนู้นเร็ว
พูนไปทางนั้นมันจะบ่บัง
อืมจังบบังกล่องเว้ยนู่นนู่นตรงเดิมเนี่ยแหละ
มันหลดเลย
อ๋อหลงมึงสลัดเนาะ
เออมาอยู่ทางฝั่งเออนั่นล่ะลูก โอ้ยลูกกูตื่นเต้น
อ่าขวงเลย
จะป่าจังสันป่าจังที่ลูกเอาอันนี้แข้งลง
ก๊วยเจ๋งตื่นเต้นเพราะว่ามี
เออคอแข้งลง
มีคนส่งมาชื่อก๊วยเจ๋ง เออเขาส่งมาชื่อก๊วยเจ๋ง
ปาดมือนะคะ
โอ้ยเบิ่งมันมันบ่สร้างเอาแล้ว
โอ้ย
มันต้องปาดอย่างนี้เจ๋งนี่
โอ้ยเขียวจังเจิงหุบ
ค่อยปั่นเอาเลยอันนี้ปั่น
ปาดจังได้ก็ได้อะ
เอาละเอาละแค่สิ เออ
เอ้ย
เป็นน้ำลายเหย
ดีใจปานได้เกือบเมื่อคืนนี่
น้ำลายเหย
ปฏิภาณโอ้โห สุขพันธ์
ปฏิภาณโหนตุปฏิภาณโหนตุ
ปาดซื้อปฏิภาณปา
เอ้ยดีใจหมองปฏิภาณ ดีใจหมองได้เส้นรับเอาของนี่กับพ่อแห้ง
ด ก๋วยเจ๋งพร้อมนะเป็นชื่อก๋วยเจ๋งพร้อมนะ
ก็จริง วงเล็บ
เอ้ย
โอ้ศูนย์แปดหกก็โทรมาหานะแต่
อืม
โอ
โท้มาบ่ติดแล้วว่ะ
โอ้นะแต่บรับอยู่แล้ว
<laughs> บ่ค่อยรับโทรศัพท์โอ้มันสีขาวมึงหนึ่งสีขาวของกะแล้ว
บรับโทรศัพท์ โอ้ยจะมันมันใหญ่ภาษาเก่ง้
เอ ย
ลีลาลวดไล่
มันก็จังแปะ
มันยิ้มบ่มันยิ้มบ่หุบตั้งแต่มันได้เซ็นชื่อพุ่นล่ะเฮ้ย
มันก็น้ำลายหี
เอาไปเจงฉันซื้อบ่
โอ้ยปฏิภาณเนาะ
เอ้ย
เซ็นชื่อรับของ
น้ำลายเหยใช่เนาะ
บักโป้โม่แต่บักกูบักหน้าบักเผาเวอ
ปลาก็ตัวใหญ่แท้
<laughs>
โอ้
นั่นว่าแต่แม่ใหญ่แม่เฒ่าบ่สร้าง
ยกูละเงิดไหล
แม่เฒ่าแก่แล้วได้แต่ปลา
เอาหมดหนึ่งเลยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยุ่งแล้วคุณ
เอ้ยบรรยากยังบ่ทันได้ได้หำต้อง เลือกเอาอีก
ต้องแปดนาที
ดูนะครับผม ดูความตื่นเต้น นี่ไหนโอ้ยหนูว่ากูบอก
<laughs>
แค่แค่หน่อย
แกะไม่ได้นี้
โอ้ยเนาะ
มันก็จะแกะยากอยู่เด้
อันนี้ใจกูคู่คู่คู่กันแล้วนี่
โอ้นี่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 เบิ้ง
มาให้แม่ยายแกะให้หำ
เอามีดสอดซะนี่
อืม
นี่เอามีดสอดซะนี่ก็ไม่ขาด
ก็จะปาดอ้อม เออ
กระดึงเขิน
เอ้ย
อย่าเทื่องบัดนี้
เออ อ่า
อะไร
เอาออกในโทรศัพท์มันสีเปียกนั่น ดูเลยดูนะครับผมมันคืออะไรพี่น้องเลย เอฟ ซี เอฟซี
นั่นนี่นะมันเป็นอะไร
ส่งมาให้
โอ้โ
โอ
โอ้
ห
้
กาแฟทะลู
เอานี่อันนี้อันนี้ปูนั่นนะเจ๋ง ปูที่เราดูดูอยู่ในคลิปที่มันตัวใหญ่ๆที่เขาไปที่เขาไปจับใช่ไหม
เออเออเออ
อ่าอยู่ในโคลนน่ะ
เออเออ
อันนี้ปูโคลนเนี่ยตัวบักใหญ่เลยนี่
เออเออ
ป๊า
เขาเลี้ยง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 กันไว้เนาะ
ด มันมันมันปูเนี่ยมันหายากมันมันปูอยู่ในโคลนน่ะที่ดูอยู่ในคลิปน่ะ
อืม อืม
อันนี้ปูปูโคลนนะอยู่ที่ชายเลน่ะ
มึงเคยได้กินแล้วกูซื้อ
อืม
สองตัวสาม
ก็ปูใหญ่
ไปหนึ่งเลยหนึ่งเลย
พ่อ อันพ่อสิทาให้นะฝนเมื่อก่อนแน่เนาะ
ไหนไหนไหนเอ้า
มืออื่น
เอามีหลายตัวนี่
อืม
ป้าดอันนี้อันนี้อันนี้กระปูเนื้อเยอะนะนี่ อีหลีป้าดนี่
ป๊าด
หนึ่ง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 
เบิ้ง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 ป้าดนี่
แล้วเขาว่าเขาบอกว่าต้มแล้วมันจะอร่อยปูนี่
ไม่
อ้า
โอ้
เขาบอกว่านึ่งมันจะแซ่บ
จะได้หลาย
เขาบอกว่านึ่งสามสิบนาทีแล้ว ปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้อยู่ก่อนสักสามสิบนาที
นี่อะไรอีกมีหอยอีก
สองตัวนี้กุ้งไข่เอ้ยมันไข่
โอ้
อ๋อ ปูไข่
หูจักฟอม
โอ้โหปูนี้
อ่ะก็เขาเขียนอยู่นี่
เอ้ย
มันมีปูไข่อีกแล้วฮะ
เออ
ยิ้มยิ้มกันสิว่าหูแล้ว
อืม อันนี้มัน
ปูม้าบอกอ๋อมีแมน
ปูนเดียวนะแต่ว่ามันไข่
คือมันมันปูเนี่ยมัน
มันไข่ มันไข่
มันปูเราไปดูในคลิปเขาเขาจะวิธีการจับนะมันหายากอยู่เรื่องกับปูบัก
ป
เออ
ไงที่นี่มันต้องมัดกามไว้ใช่ไหม
าด
กล้ามมัดกล้าม
อืม มัดกล้ามโอ้ก็เลยจะบอกว่ากระปูบากาม
โอ้
กระปูกำกามกล้าม
ไป
ปาดตัดบทก่อน
อืม
อืม อันนี้มันกี่ตัวนี่กี่ตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าตัว หกตัว
ตัว
โอ้ค่อยเขียนแฮวเดโฟมาแล้วขนลุกอ่ะ
เออก็ไหนก็เนาะ
เนี่ยเอสอะไรนะ
เฮ้ย
ขนลุกไปเลย
จะมีกระดาษ
อ๋อ
เออมันเค็ดเขียวเด้
ก็ค่อยเขียนแฮว
ไปไปต้ม
โอ้
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้กระปูนี้มัน อันนี้
กระปูตานัง
เขาซื้อมาเขาซื้อมาจะกินเอาแบบนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ตั้งแต่ดูดูอยู่ในคลิป ดูในคลิปที่เขาลงเขาไปหาอยู่ในชาย
เออ
มันอยู่ในนี่ขี้ตมไหมอยู่ไอไอไอปากโคงกลางไอที่ที่เน่เห็นไหมื
อ ม
ไปเบิ่งเด้อเขา
เขาใส่ใส่เรือเนาะ ใส่เรือเขาใส่หยังไว้เขาใส่
อันนี้อันนี้อันนี้มันมันไม่ได้อยู่ในทะเลดินี่มันเป็นปูอันนั้นนะปู
ปลาชายเลนปลา
ปลาชายเลนนะไหม
อ๋อ
เออแล้วเข้าไปเบิ่งว่ะ
ขนาดสมุดสม
เราดูตัวแต่อยู่ในคลิปเลยไม่เคยเห็นว่าเออ มันใช้เวลานานมันนานนะนี่กว่ากว่ามันจะโตขนาดนี้ยี่ดีเดียว
มันเขียดเขียว <laughs> มันเสียว
โอ้ย เอาอย่าหายน้อง
เอ๊ะอะไรนะ
<laughs>
อย่าหายน้อง
ปวดมาประเทศกระดิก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 หิวแล้วหิวแล้ว
อืม
เอโมจิหิวแล้วขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยก็เจ๋ง
กดตังเลย
เจ๊งขอบคุณเอฟ
ขอบคุณเอฟ ซีหน่อย
ซี ใบสวยๆใบสวยๆ
ไอ้สวยขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย ขอบคุณเอฟ ซีหน่อย
ขอบคุณครับ
เออขอบคุณ
กล้องกล้องนาแต่ด้วย
ขอบ
ขอบคุณ FC
ขอบคุณ ขอบ
คืออันที่จริงเนี่ยอันที่จริงนี่เราเราไม่มีเราไม่มีโอกาสที่จะได้ได้กินแบบนี้นะ
ได้ได้กินเดี๋ยวโมซื้อมา
ฮะ
โซซื้อมา
มันคนละอันมันคนละอัน
อ่าคนละอัน
มันคนละอันนะอันนี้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 มันเป็นปูนั่นน่าแต่รู้อยู่ว่า
เออมันตื่นเต้นเลยเนี่ย
มันเป็นปูที่
อาหลานบอก
เราดูอยู่ในคลิปคนละอัน
เออ
อีหลีคนละอัน อันนี้มันเป็นปูที่อยู่ในคลิปนั่นที่เขาหาน่ะ
มัน อันนี้ปูไข่ ปาดมันอัน
เจ๋งพุ่งมาเราพุ่งมาเรา
มันไข่อยู่วางใดตัวนี้
บ่บ่ประทายเรื่องขึ้นมา
ใครก็ยุกกระดองมันทีแล้ว
เออ
เอ้า บ่แม่
เออ
มันก็จะว่ากับปูนาแบบ
คอย
มันแม่นบ่
ไข่มันอยู่ท้องอยู่
บ่เพราะ
เออใครยุ
นี่เนาะ
ว่าอัน
กกระดอง
เอา
ปูหน้าเฮาไข่มันอยู่นี่น่ะนะก็ข่อยสิงง
เออ
เอาบ่
ต้องต้องพิสูจน์
อยู่ในกระ
เออ แกะเลยนะ
เอามันไม่ได้สูงมันจะแกะได้บ่
เอาบ่ได้สู
อย่าพาไป
จริง
ค่อยปาดเหรอ
แกะอย่าพาแกะ
อย่าเพิ่งไปแกะก็เจ๋ง
มันมันแกะ
ไปล้างไปหนึ่งหนึ่งไป
เอาไปต้ม
ไปเลย
ล้างแล้วก็ไปต้ม
หนึ่ง
เอาบ่จริง
เออก็ใครมันอยู่กระดอง
ครบแล้วบ่
มันไข่อยู่กระดองบ่เอามันไข่
เออ
เออ
ปูไข่มันอยู่กระดองบ่
อ๋อข้อยก็งงคือคือ
เออ
กับปูหน้าเฮามันอยู่ในเอิกดิ
กันกับจ้า อยู่เอิก
นี่ไข่เอาไข่ในถ้าไข่ไข่มันอยู่ข้างนอกแล้วนะเขาเอาไม่จับกัน
เออ
อ๋อ
ถ้ามัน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 ง่าย
มันพร้อมที่จะวางตัวเนาะตัวเล็กตัวน้อยแล้ว
เออมันพร้อมที่จะวางไข่แล้ว
ใครมันอยู่กระดอง
อืม วันนี้ดีใจนะครับผมไม่รู้ว่ากี่ตังค์เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ตังค์แพงอยู่ด้วยนี่
หลายหลายบาทอยู่ได้นะ
ขอขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่ส่ง
ขอบคุณ FC
ส่งปูมาให้ก๊วยเจ๋งนะคะ อืม
ไปเจงกินผู้เดียวแล้วเนาะ
เอ้าสิได้กินตอนนี้เลยบ่
กินแล้วนี่ตัว
เอาขอไปสิไปหน้าแล้ว
ไปหน้าก็หนึ่งเก็บกิน
ไปหน้าก็ไปแหละ
ขอขอตัวหนึ่งเลยขอขอตัวหนึ่ง
ไป
เออหนึ่งสุกแล้วก็จะเอาไป
ขอหนึ่งตัว
เออต้มต้มเสร็จแล้วก็ยังไป
เออตัว โตกะให้น่ากินแล้วก็จังไป
แต่เดี๋ยวให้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 น้าต่ายให้น้าฝนให้น้านั่น
หนึ่งแล้วก็หนึ่งข้าวเดียวน่ะเนาะ
นึ่ง
เออหนึ่งข้าวเดียวบ่หนึ่งสามสิบนาทีแล้วก็
สามสิบนาที
เอาตัวนี้ก็หิว
ปิดฝาไว้อีกสามสิบนาทีเขาบอกวิธีทำกินมาด้วย
ตุงตะตุงตะตุงตุงตะตุงตุงตะโอ้บักมือใหญ่บักมือใหญ่
เออแต่ที่สำคัญคือ เออเรายังไม่มีไอ้นั่นนะ
ตุงตุงตะตุงตุงตะตุงตุงตะตุงตุงตุงตะ
ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนั้นนะคะยังห้ามบไดอัน
ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งกระปูมาให้
มีแบบพริก ส่งกระปูอะ
กระปูปู
ส่งกระปูทะเลอันนี้เขาจะปูทะเล
ปูทะเล วันนั้น
กับ
วันนั้นวันนั้นกุ้ง
ปูทะเลขาเกมี
กุ้งมังกรกุ้ง่มังกรนี่แพงนะแพงมากแพงมาก
นี อืม
กุ้งมังกรกับปลาหมึกกับอะไรเนี่ยแต่ว่าน้าฝนก็
ชวด ไม่ได้กิน
ช่วยสะดวกหันถอก
เออ
อ่าบริลาบ
เกือบเกือบชวดอีก เกือบชวดอีก
วาสนาบริลาบป่ะ
อืมเกือบเกือบชวดอีก
อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เออ
FC
มันเอามือ
ค่ะ
นะครับผม
มันเอามือ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
กำลังสิไปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นว่าก็สิไปหน้าแล้ว
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิป
เกือบไม่ได้กิน
บ๊ายบายครับ
หน้า บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยก๊วยเจ๋ง
บ๊ายบาย
ความเร็วเป็นของปีศาจ
ขอบคุณค่ะ